Man is a product of their thoughts. What they think, they become.
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลบมาลาวนะคะ กับช่องนี้นะคะ Bay Reel นะคะ Bay Reel วันนี้ก็พามาเปลี่ยนสถานที่สักนิดนึงนะคะ มาที่ Oyster Bay นะคะ พอเอาของลงจากรถก็คุณครูก็เริ่มสอนเลยนะคะสอนครั้งที่ร้อยแล้วนักเรียนยังไม่จำที่นะคะก็สอนต่อไปนะคะ วันนี้นะคะเจ๊กกี้เขาก็มีนักเรียนมาลงทะเบียนเพิ่มอีกสองคนนะคะ บรรยากาศวันนี้นะคะ เริ่มต้นด้วยฝนตกพรำๆนะคะ แต่ว่าพอมาถึงที่หมายแล้วก็คือว่าฟ้าโปร่งนะคะ กลายเป็นอากาศดีมากนะคะวันนี้
Go back, give me the line. Bring me the line. Go back, go back. Go back like this. Go back. Give me the line. Measure it. No, no.
ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าฟลุกไหมนะคะท่านผู้ชมก็คือพอตั้งเบ็ดแล้วปุ๊บมาติดเลยค่ะตัวนี้ พอหลังจากนั้นก็คือว่าห้าวนอนนะคะแค่ตบยุงแล้วไม่มีตัวไหนมาติดเบ็ดเลยนอกจากอีขุดตัวเดียวนะคะอีขุดก็ตัวไม่ถึงกำกฎหมายก็คือปล่อยไปนะคะก็แต่ว่าเพื่อนเต็กกี้เขาก็ได้ตัวเอ่อปลาลิ้นหมาเหมือนกันนะคะแต่ว่าขนาดของเขาเนี่ยเอ่อก็ยังไม่ถึงที่กฎหมายกำหนดไว้นะคะอยู่ดีๆนะคะเซกี้เขาก็สัตตาไปเห็นนะคะว่ามีเรือโคลงเคลงโคลงเคลงอยู่กลางเลนะคะก็พอเห็นว่าเรือนั้นทำท่าไม่ดีแล้วก็เซกี้ก็โดดเข้าไปช่วยเลยค่ะก็คือว่าสรุปว่าเรือเขาเสียนะคะโคลงเคลงโคลงเคลงอยู่กลางเลค่ะณวินาทีนั้นแล้วก็ช่วยอะไรได้ก็เอาอันนั้นไปนะคะเซกี้เขาก็เอาถุงมัดเชือกนะคะโยนไปให้เรือเนี่ยอ่าจับแล้วก็ค่อยๆลากเข้ามาในฝั่งนะคะค่อยๆค่อยๆเข้ามานะคะตัวเองก็ช่วยอะไรไม่ได้มากนะคะนอกจากให้ถุงไปกับเชือกไปนะคะก็เลยมาแลต้นทางให้ดีกว่านะคะ
Grandmom's recipe.
สำหรับเมนูวันนี้นะคะก็เป็นเมนูปลาลิ้นหมาทอดกับซอสยำมะม่วงนะคะ สำหรับการทำน้ำยำนะคะ ใส่น้ำในหม้อสักนิดนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปก่อนนะคะ ต่อไปก็น้ำตาลปี๊บค่ะ มะขามปึกนี้เราใส่ลงไปในน้ำร้อนนะคะ กลายเป็นน้ำมะขามเปียกนะคะ ถึงกับตรองสักนิดนะคะ ตรองเพื่อว่ามีเมล็ดหรือว่ามีเปลือกของมะขามเนี่ยค่ะลงไป น้ำปลา คนคนคนให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นก็เตรียมกระทะนะคะ ใส่น้ำมันให้ร้อนนะคะ ส่วนของตัวปลานะคะ เราก็ใส่เกลือลงไปสักนิดนะคะ เพื่อให้มีรสชาติขึ้นค่ะ ในขณะที่รอปลาทอดนะคะ เราก็มาทำยำมะม่วงต่อได้เลยนะคะ ใส่มะม่วง หัวหอมแดง พริกขี้หนูแดง ผักชี ถึงเราก็เอามาคลุกกับน้ำยำที่เราทำไว้นะคะ ถั่วเนี่ยเราใส่ทีหลังนะคะ เพื่อว่าให้มันยังกรอบอยู่เลยนะคะ พริกป่นหรือพริกแห้งก็ได้นะคะ ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปที่นี่ก็คลุกนะคะ คลุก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 กันเข้าไปค่ะ คลุกเสร็จก็เอามาราดบนตัวปลาได้เลยนะคะ ที่นี่ก็มาถึงเวลารับประทานปลาลิ้นหมาทอดนะคะ เป็นมือที่รอคอยมาแสนนานมากนะคะ ว่างอีได้รับประทานนะคะ แลลักษณะแล้วรสชาติไม่แน่ใจว่าร้อยหรือไม่ร้อยนะคะ แต่ว่าเหลือแต่โดกค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะท่านผู้ชมพบกันไหมนะคะ ว่าอาทิตย์หน้าอีทำไรอีไปได้ก็ค่อยทะเลกันค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ
And after I've been cooking all day, these candles are really save the day. You can find these beautiful candles by going to the website that makes sense candle dot com or follow these link below.
ถ้าชอบวิดีโอช่วยกดไลค์และ subscribe ให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ